ต่างชาติก็ยอมรับเรานะครับเพราะฉะนั้นบ้านเมืองต้องสงบนะมันถึงจะทำอย่างอื่นได้ถ้าไม่สงบมันทำอะไรไม่ได้หรอก ไม่ต้องต่อเชื่อมตรงไหนได้อีกโครงการหลายโครงการมันเกิดขึ้นแล้วแต่มันยังไม่เสร็จนะระหว่างนี้มันก็ยังเดือดร้อนอยู่อย่างเงี้ย แต่ทีนี้ว่าที่เราจะแก้ปัญหานี้อย่างไรก็คือเรื่องการที่จะทำไงจะเก็บน้ำนี้ไม่ได้บ้างใช่ไหม มันต้องกระจายน้ำไปมีที่เก็บน้ำเล็กๆน้อยๆย่อยๆไป ถึงบันไดแล้วไม่ไหวแล้วนะ เขาเรียกว่าการเตรียมเตรียมพร้อมของประชาชนนะจ๊ะเพราะเรามันอยู่ในพื้นที่ที่มันมีปัญหา อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ไปด้วยกันนะจ๊ะอะไรก็ตามที่ประชาชนเรียกร้องมาผมฟังทั้งนั้นแหละนะ ทุกเรื่องเลยนะไม่ใช่ นะประโยชน์ต้องอยู่กับประชาชนเท่านั้นนะแต่มันต้องมีวิธีการที่ทำที่เหมาะสมที่มันถูกต้องและไม่สร้างปัญหาใหม่เกิดขึ้น อ่า เนี่ยมาเตือนมาเตือนว่าเรายกให้อะไรบ้างสองพัน
ผู้นั้นนะท่านจะมีภารกิจนะคะที่ บ้านท่าทองนะคะบ้านหนองวงในตำบลท่าทองอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยของเราค่ะขอเรียนเชิญนะคะท่านนายกรัฐมนตรีค่ะและ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะคะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยและคณะค่ะได้มอบสิ่งของบริเวณแถวแรกนะคะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็จะต้องใช้ได้นะแล้ววันหน้าเรามีสินค้าผลิตภัณฑ์ที่เราวิจัยพัฒนามาในเรื่องด้วยกัน แต่เมื่อก่อนเราไม่ค่อยซื้อใช้กันรัฐบาลมีนโยบายว่าผู้แรงงานต้องซื้อใช้เช่นสุขภาพมั่งเครื่องไม้เครื่องมือต่างเราทำเองได้เยอะแล้วนะตอนนี้ ใช่ไหมต้องภูมิใจว่าน่าจะมี Made in Thailand เยอะเลยก็ขอให้ไปขึ้นทะเบียนบัญชีให้เรียบร้อยนะผู้ว่าไปดูที่เรื่องนี้นะ เมื่อเช้าผมก็ประกาศไปครั้งแล้วว่าทุกคนถ้ามันขึ้นทะเบียนอะไรไม่ว่าจะสินค้าอะไรก็แต่อุปโภค
ไม่ต้องกลัวบ่อยเดี๋ยวจะโอนให้แล้ววันที่สาม ประเทศเอาไว้ไปก่อน เอาไว้ไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวก็ว่าอีกทีนะตอนนี้เราเอากันแหละวันที่สามที่เขาแจ้งมา ก็อันนี้เรื่องตอบแทนคุณค่าของพวกเรานะจ้าวันหน้าก็ให้ดูอีกทีนะเพราะก็รู้อยู่แล้วเรามันมีจำกัดเพราะเรามีคนทั้งหลาย ให้คุณผู้ชมวันนี้รู้ไหมว่าการแก้ปัญหาโควิดเราเป็นอันดับที่เท่าไหร่ในโลก อันดับหนึ่งในโลกครับผมมือให้พวกเราเลยสิ เพราะมีผู้ที่ติดเชื้อในประเทศน้อยและมีผู้ที่อะไรในสถิติสะสมก็สามพันกว่าเองแต่ละประเทศเป็นล้าน เพราะเราแก้ปัญหาได้ทันเวลาใช่ไหมล่ะ การมันมันต้องมีอะไรที่มันมีปัญหาเดือดร้อนแต่เดือดร้อนแล้วมันปลอดภัยก็ยังดีกว่ามัน อะไรเสียชีวิตใช่ไหมโรคนี้มันไว้ใจไม่ได้นะเข้าใจไหมเราก็คาดหวังว่าปีหน้ามันจะดีขึ้นนะ นะ ทุกคนนะที่เราร่ำรวยที่สุดคืออะไรไหมคนไทยร่ำรวยอะไรไหม หัวใจ น้ำใจน้ำใจการฉลาดที่ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นั่นคือของเรานะ เราจะทอดทิ้งกันหรือเปล่า